นะครับพอเขาพอขึ้น แล้วก้มนี้ ความร้อนจากการลุกไหม้ยังไงก็ช่างกลุ่มควันนั้นจะต้องแบ่งระดับ กันแน่นอนแต่เมื่อกี้มันเป็นควันเทียม มันไม่มีความร้อน ความ
เข้าไปถ่ายกันหน่อยนะ
นะเราต้องอ่านเกมนี้
อะไรอะอะไรขโมยอะไรอะขโมยอะไรอะ
แล้วอัดวิดีโอด้วย
เทพเราอ่ะ
ขโมยอะไรน่ะขอได้ไหม
ผมก็จะขอเพื่อนนะเนี่ยมีกล้องเลยขอส่งผมรูปลง กล้องคนเก็บของ
ไม่มีแกช่องใครเนี่ย
กล้องผม
แต่
มี
ไม่เป็นไรถ่ายกี่รูปเดี๋ยวโทรไปหาแล้ว
ถ่ายหน่อย ถือตรงนี้ถ่ายในวิดีโอ
เสีย
แฟลตนั้นมันจะเป็นช่วงระยะรอยต่อ2 กับ 3
แต่
การลุกลามแล้วมัน
ไม่เข้า
มาเป็น
กลางลงนะครับระวังหน้านะครับ
ถ่ายแล้วถ่ายเป็นรูป
กลางบังกลางบัง กลางลงนะครับระวังหน้านะครับมันจะพุ่งมาข้างหน้าครับเขาบอกไว้
ถ่ายให้บ้างมีวิดีโอไหม มีครับไม่ผมไม่ถ่ายอ๋อถ่ายไม่ได้
มาจากรังสิตครับ ไม่มองไม่เห็นเลยมืดตึ๊บ เกิดอะไรขึ้นครับ
ช้าง ช้างมา จะได้ผอม เลย มาเลย
เขาบอกว่าขาขวาไม่ส่งใคร ไม่ส่งใคร
ตัดวิดีโอ
มือเข้าบ้างข้าวเหรอ มือเข้าบ้างข้าว ได้หน่อยเท่านั้นเลย อย่าลืมนะครับเราตั้งคำถามให้กับตัวเองว่าทำไมมันเกิดทำไมมันเป็นอย่างนี้กลุ่มควันมันเป็นอย่างนี้ตั้งคำถามเขาไว้ เราจะได้รู้ นั่งลงนะครับนั่งลงจะได้เห็นแฟลช
มาแล้วครับ
มันจะไหลเรื่อย แต่ทีนี้พอมันไหลมา นะนั่นเขาเรียกแฟลชอันนี้เขาเรียกไฟแก๊สคือพอมัน800องศาเนี่ยควันมันจะสามารถหยุดไฟได้เองมันจะไหลออกมาหมดฉะนั้นพอมันเกิดแฟลชปุ๊บอีกสักระยะนึงเท่านั้นเองมันจะเกิดเข้า 800แล้วใช่ไหมครับคือไฟที่แรงที่สุดทั้งห้องจะ burn ทั้งหมด 800แล้วนะ ฉะนั้นการควบคุมของเราคือควบคุมแค่800องศา อยู่ที่800ขึ้นไป800จนถึง1,800
ถ่ายระยะไกลครับมันเลยมองไม่ค่อยเห็น flash over นะครับนี่หมดไฟ เริ่มหนาขึ้นเป็นระดับ 2 นะครับ
วิธีการหายใจครับวิธีการหายใจก็คือหายใจลึกๆหายใจลึกๆปุ๊บปล่อยช้าๆปล่อยช้าๆเราต้องไม่ลืมว่าอากาศเนี่ยทางอากาศเป็นไง ไม่เป็นไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร แต่ทีนี้การปิดประตูอย่างนี้การปิดประตูอย่างนี้เขาจะให้ดูในเรื่องของ ปิดแล้วเผาอกเขาจะให้ดูในเรื่องของการ
บรรยาย
ในเรื่องของการปิดประตูเนี่ยเป็นการอัดอากาศ อย่างหนึ่งคือการดับเพลิงอย่างหนึ่งฉะนั้นไฟมันจะมอดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ทำไมเมื่อปิดอากาศแล้ว ต่ำลงกดต่ำลงกดต่ำลงเพราะอะไร เพราะมันไม่มีทางออก ถูกไหม แล้วมันก็จะเห็นเป็นสองชั้นกลุ่มควันที่หนาแน่นกับกลุ่มที่เราห้องที่เรามองเห็น ขึ้นไปเนี่ยเขาเรียกห้องเยื่อ ข้างหน้านี่คือ
นี่เข้าไปในตู้เสื้อแล้วนะครับ เอาน้ำลดเสื้อก่อนได้
อะไรนะครับอย่าครับไม่สมควรครับ
เดี๋ยวมันจะร้อนไม่ให้โดนน้ำ
คืออย่างนี้ในเรื่องของน้ำเนี่ยยิ่งใช้น้ำมาก ยิ่งทำอันตรายให้เรานะครับเพราะอะไรเอาเราดูง่ายๆน้ำเนี่ยคุณดูที่กี่องศา100องศา มันเป็นไอแล้ว แล้วยิ่งน้ำยิ่งมาก น้ำยิ่งเยอะ สังเกตสองสีเห็นไหมนั่นคือสีขาวสีขาวนั้นไม่ใช่ควันนะครับนั่นคือไอน้ำนะ ไอน้ำนะนี่คือควัน
สีขาวคือไอ้น้ำ
สังเกตนะสีเป็นอย่างนี้
ด้านหน้าข้างบนคือควัน
เพราะอะไรตรงนั้นเป็นไอน้ำเพราะห้องนั้นเป็นห้องเบิร์นพอเราฉีดน้ำเข้าไปเป็นไงน้ำแค่หนึ่งหยด มันจะขยายตัว 1,700 เท่าเป็นไอน้ำ นะครับ ไม่ได้ไม่ได้ควันเข้าไม่ได้ บล็อกได้ 100% ไม่มีอะไรนะกลัวปกติถ้าเรารู้หลักมันอ่ะ
หายใจปกติ
ใช่
ไม่อยู่เกียร์
ข้างในมันก็จะมืด
ไม่อยู่เกียร์
ฮะ
ไม่ไกล
โดยประมาณเหรอโดยประมาณ10 นาทีไม่นาน สบายเลยเห็นไหมนั่นคือไอ้น้ำนั่นคือการฉีดน้ำเข้าไปต่อน้ำเข้าไปนั่นเป็นไอ้น้ำทั้งหมดไอ้นี่คือควัน ทีนี้เปิดออกสังเกตพอควันมันมีทางออกใช่ไหมเปิดประตูปุ๊บควันมันมีทางออก เริ่มไหลออกในห้องจะเริ่มเคลียร์เริ่มสว่างขึ้น สังเกต
ครูบรรยายไปเรื่อยๆครับ บรรยาย
สังเกตในห้องเห็นเปลวเพลิงไหม
ครับ
เห็นเปลวเพลิงไหมครับไม่เห็นนะไม่เห็นนะสาเหตุเพราะอะไรเมื่อกี้เราทำการอับอากาศไปแล้วไฟมันจะมอดลงไปเรื่อยๆ
ครับผม ไม่เห็น ครับ
นะครับไฟมอดลงไปเรื่อยๆ ทีนี้ด้านในครับด้านในเขาจะให้ดูชั้นของบรรยากาศระหว่างชั้นร้อนกับชั้นเย็นเขาเรียกว่า hot layer กับ cool layer
ที่เห็นด้านล่างไม่ค่อยมีควัน
นะครับ ใช่ควันมันจะเริ่ม drop ต่ำต่ำต่ำลงมาสุดนะครับทีนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราสามารถ